ค่ะมาชมสถานที่วัดโนนคูณน้อยเด้อจ้าพี่น้อง ด้านหลังนะคะ ให้เบิ่งกันแบบจูใจไปเลยค่ะมื้อนี้นะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวพาเดินชมนะคะ โดยรอบบริเวณเลยจ้า มาดูอุโมงค์ดอกไม้จ้า สวยงาม โอ้ เป็นอุโมงค์ดอกไม้ อันนี้ อันนี้คือหยังคะ
นะครับ มันสิเฮ็ดอุโมงค์เป็นเป็นอุโมงค์น้ำแข็งนะครับ
โอ้ อุโมงค์น้ำแข็ง ยังบ่แล้วแม่นบ่คะ
ครับยังบ่แล้วครับ
โอ้ เดี๋ยวพามาดู อุโมงค์น้ำแข็ง อุ้ย คือเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สวยแฮงนี่
ตามกลับบ้าน
บ่คะ
หลังปีใหม่มาเฮ็ดใหม่ครับ
โอ้บ่แม่นได้มา มาอุโมงค์น้ำแข็งก่อนนะคะ มาเบิ่งค่ะ จ้า เดี๋ยวชมอุโมงค์น้ำแข็งก่อนจ้า เจติมเพิ่นเอิ้นไปถ่ายรูป สวยงามค่ะ ยังไม่แล้วเสร็จเด้อพี่น้อง สั่งหยุดกลับบ้านปีใหม่ อันนี้เป็นอุโมงค์น้ำแข็งที่วัดโนนคูณน้อยด้วยจ้าพี่น้อง
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัญไรวิวัชเยสัพพทานัง
เห็นไหมเห็นไหม ยังไม่เสร็จนะคะ
สัพพลาภังภวันตุเตละคันตุสุรคันตุบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ยังไม่เสร็จ แต่พาทุกคนมาชมค่ะ ดูนะคะ
ให้เงินไหลกองทองไหลมาคือทลาน้ำมหาสมุทรอย่าให้เหลืออย่าให้ขาดทุกวันทุกค่ำทุกคืนเทอญ
โอ้โห ถ้าเสร็จมากก็จะอลังการมากเลยนะคะนี่ อันนี้ยังไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวพามาเบิ่งก่อนจ้า เห็นไหมคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะพาดู พาดูบริเวณให้ทั่วเลย สวยงามค่ะ อุโมงค์น้ำแข็งแห่งนี้ดูเข้าไปแล้ว มีความรู้สึกว่าเย็น เย็นใจเหมือนน้ำแข็งเลยนะคะ เย็นกายเย็นใจ นี่ค่ะ ด้านหน้าทางเข้า อืม ดูเลย ความเย็นของน้ำแข็ง เดี๋ยวมาชมอีกนะคะ นี่เลย โอ้ย พี่น้อง ดูสิคะ เหมือนมากเลย เป็นก้อนน้ำแข็ง
สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์
สวยจริงๆค่ะ มาไกลๆแล้ว
จัญไรวิวัชเยสัพพทานัง
รู้สึกว่า
สัพพลาภังภวันตุเตละคันตุสุรคันตุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้เงินไหลกอง
เย็นเย็นค่ะ มีความเย็นกายเย็นใจจริงๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมจ้า